บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่ ของทะเล
เออได้
ได้ไหมเออตักแล้วแช่อะไรเลย ครับ อะไรบ้าง มันมวน
เออเต็มมันตักได้นะ
คนละเท่าไหร่ตัวเองเนี่ย
บุฟเฟ่น่าจะสองเก้าค่ะ
คุ้มนะแค่กุ้งก็คุ้มแล้วครับมันนะ โอ้ตักแม่นมากครับ
เต็งเขาหยิบเก่งนะ
หยิบบ่ได้เลยผม เองผมก็หยิบบ่ได้ว่ะ โอเค นี่ กูแม่นมากครับเนี่ย แม่นหลายกูตักแม่นแม่น นอกนอกครับผมนอกน้ำแข็ง โอ้กูขึ้นหนีบเก่งเลยว่ะ กูหนีบโคตรเก่งเลย ครับของสดมากจริงนะครับเนี่ยดูครับเป็นปูเป็นอะไรเยอะมากเนี่ย
เดี๋ยวเราเขาดูให้ เมืองอาหารทะเลเนาะ
ปูสารผมอ่ะ
อุ้ยเต็งดูปลาหมึกสายดิเป็นปลาหมึกหนวด
ดูครับ เฉพาะหอยแครงก็สุดยอดแล้วครับ
นี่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 
แบบผมว่า
เอาแมงเอาแมงดาบ่มีตัวหนึ่งอะเต็ง
แมงดาไหม
เอาไปย่างมา
ดูครับหอยแครงลูกใหญ่ครับเนี่ย สะใจมากจริงครับเนี่ย
ของกินเยอะมากอะนะ
จับเอาไปเลย
เฮ้ยเขาเห็นของกินแล้วเต็ง
ฮะ
ทุเรียน
ฮะ
เต็งหันไปดูทุเรียนข้างหลัง
มีทุเรียนอีกนะครับเนี่ย มึงครับ หน่วยใหญ่มากครับมึง
เออ
ลูกใหญ่มากจริงครับ
ปูมีทุเรียนด้วยเนาะ
โอ้
ยายหลินเห็นทุเรียนยังวะ
โหครับแล้วมาดูมาดูไอ้นี่ครับผมปลาหมึกปลาหมึกดูดิครับ
ไป โอ้
สดมากจริงครับ
ไม่จำกัดเวลาด้วยนะ
ยอดเลยครับ
ปูม้าไปย่าง
อืม
ผ่าน
ยอดสุดยอด นี่คือด้านด้านหอยหลอดนะครับผมของทะเลผมก็ว่าโอเคนะครับเนี่ย ว่าคุ้มมากนะดูครับ เอาใจใหญ่เลยไหม โอ้
ไปเอาไปย่างเนาะเนาะ
เอาไปย่างร้อนครับ
พอละ
ถือว่าสุดยอดนะครับผม ครับ ว่าว่าสดมากนะครับพี่
เออเบิ่งเตาย่างเมืองอาหารทะเลเนาะ
อาหารทะเลนะครับผมแต่ผมบอกคำเดียวว่าคุ้มอ่ะ
ให้ผู้เดียวส่งกันเอาตัว
พี่
ส่วน แซ่บปะ
หวาน หวานมาครับ
เอาเป๊ปซี่ด้วยนะ
เอาแอปผมใช่ปะ
ใช่ใช่
พี่อันนี้ให้ลุงต่อยได้ป่ะ
ให้เต็มอยู่นี่
ลุงเอา
นะ
จิ้มมากับน้ำจิ้มมันได้ไหม
เลย
แม่น้ำจิ้มซีฟู้ดเอา หวานมาครับเรา
จิ้มฮอดเนื้อหมูแล้วเนื้อน้ำจิ้ม
ผมพร้อมจะว่าบางอย่างสดมากของทุกอย่างนะ คอยกินไปพี่ กุ้งไม่แล้ว พี่ หอยกับซุกแล้วครับผม
ยังไม่จุก
สุกแล้วในบักหอยได้ไหม
น้ำมันไม่เข้มไงมันเสียบน้ำมันจืดไง
บอกเขาไว้จังใดผมพี่
มึงก็อยากตัวเข้มๆเนาะ
เนาะ กินน้ำปลาไหมครับคนมา สด
แม่ผมเป็นไง ว้า หวดแล้วบ่ไปกินเขาอยู่นี่
กินข้าว
หิวหิวเขาบ่ไปกินเขาอยู่
หิวข้าวบ่ได้กินตอนเที่ยง
อืม
มันแต่หวดนี่มหาเส้นี่ อืม
อู้มันสดไหมครับ
เออเออ
เอาเอส อ่าน้ำแข็งเอา
อืม
ยิบเนื้อกินแน่
พริกน้ำแน่
อืม วัวปานนะครับผม เจ้า ถือว่าคุ้มเลยครับผมเนาะ
ใจจังหวัด
คุ้มมาเลยเนาะแม่ป้าเนาะ คนละจักบาทนะ
อ้าว
อันนี้หัวเท่าไหร่ครับพี่
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าโอ้โหเฉพาะหอยแครงก็คุ้มละคุณอะหอยแครงลูกใหญ่ๆนี่ครับผมปลาหมึกห้วนๆเลยครับ
โอ้มันหอน
จุ่มด้วย ครับผม
ไข่ปลอมหรือไข่แท้บุนี่
อืม
ย่านเอาไข่ย่านเอาไข่ไก่มันใส่ผมไข่ผม
จนเอียง
กินไปจนยิ้มบ่
เออ
ยิ้มยังออกบ่
เนี่ย
โอ้กินไปจนเยียบนเป็นยิ้วเขาไล่นี่
ไม่
โอ้ปลาหมึกมา ครับผมมีกุ้งมีหมึกมีปูมีปลาโอ้ก็คุ้มไม่ดอกคนละเท่าไหร่ก่อน
สองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าถือว่าคุ้มนะเฉพาะหอยแครงโลนึงก็แพงแล้วนะครับ
กินจนเอีย
กินจนเหยีย
หอยแข้งทางมันหอยแข้งเนาะ
นี่ครับ
โอ้ย นี่ไงดองก็มี
มันเป็นไรเอาสดๆ อืม หวาน เยอะ นี่ครับอันเขาเรียกว่ายังไงเนี่ย ยังก็ลุงเนี่ย
ไปกินเร็วสบายนั่ง
ผ้าขี้ริ้วครับผม
อ่อนเด้อ
หวานได้กินไม่ได้เรื่อง
ห่อได้บ่ครับ
อืม
บ่
ตำนี่หนึ่งจังไดจะบ่เบิด
ว่ายังเอาอีกเด้อ
เนี่ยบุ้ง
เป็นอะไร
ผมมากุ้ง
อืมมันสดเนาะ
สด เจ้า ครับส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผมแอดไปเลยนะครับมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับเข้าไปเลยนะครับต้องแอดข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย้